ว่านมชงกับนมกล่องอะไรดีกว่ากันคะน้อง1ขวบถามว่าอะไรดีกว่ากันให้คุณแม่ลองดูนะคะมันจะแยกย่อยออกเป็นอย่างนี้ 1. ถ้าสมมุติว่าเรื่องของความสะดวกสบายก็ต้องถามคุณแม่ว่า1ปีแล้วแม่ยังสะดวกกับการที่จะต้องชงนมฟุบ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 หรือคุณแม่แค่เจาะกล่องปุ๊บนะคะแล้วให้ลูกกินเลยในเรื่องของความสะดวกนะเพราะว่า มันจะต้องมาไล่กันดูทีละข้อเลยถ้าสมมุติว่าคุณแม่บอกว่าฉันสะดวกกับการเจาะปุ๊บให้ลูกกินเลยฉันขี้เกียจมาแบบต้องมาต้มน้ำต้องมาล้างอุปกรณ์ต้องมาชงอุ้ยวุ่นวายอะไรนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือว่าเจาะกล่องและให้ลูกดูดเลยนี่คือความสะดวกสบายข้อที่2คือราคาเราก็ต้องมาดูว่านมกล่องตกเฉลี่ยเนี่ยกล่องละประมาณเท่าไหร่ นะคะนมผง กล่องละประมาณเท่าไหร่มันแตกต่างกันมากน้อยไหมซึ่งถ้าสมมติว่าเอ้ยเรารู้สึกว่านมกล่องอ่ะมัน save เงินนะ ฉันสะดวกกับการ save เงินฉันจะเอาเงินไปทำอย่างอื่น ข้อที่2ก็คือว่าได้แล้วเรื่องของการ save เงินถูกต้องไหมคะเนาะกับข้อที่3เราก็ต้องมาดูสารอาหารเราก็ต้องมาดูถ้าสมมติว่าเราอ่ะยังรู้สึกว่าเรายังติดใจกับนมผงอยู่เพราะว่านมผงเองอาจจะมีการแบบสารอาหารปังแบบสับเลยเนาะเพราะว่าเขาเด่นในเรื่องของการที่แบบเติมนั่นเติมนี่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราก็อยากได้นมที่มีสารอาหารเราก็ไปเลือกนมนะคะเนาะที่เขียนว่าสารอาหารเยอะได้เช่นเดียวกันเพราะณตอนนี้ค่ะจะต้องบอกเลยว่านมกล่องนะคะเนาะที่มีการเติมสารอาหารมี DHA EPA นะคะเนาะมีการเติมพรีไบโอติกนะคะโอ้ยเต็มไปหมดบางอันคือแบบโหจำไม่หวั่นไม่ไหวคือกี่ตัวกันเล่าคือแบบคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่ามาในรูปแบบที่กินง่ายสะดวกมากขึ้น เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องมาดูว่าถ้าสมมติสารอาหารก็ไม่ได้ต่างกันเลยไม่แพ้กันเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ฉันน่ะอยากแบบประหยัดตังค์แล้วฉันก็อยากสะดวกสบายก็น่าจะต้องเป็นนมกล่องแบบนี้เป็นต้นถ้าสมมุติว่าไม่ฉันยังชอบแบบการที่แบบชงนมคนให้ลูกฉันรู้สึกว่าฉันได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุด <laughs> ก็แล้วแต่นึกออกไหมคะคือมันไม่ได้ติดอะไรยังไงเลยนะคะโอเคไหมพอเห็นภาพแม่คุณแม่คะคุณแม่